สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องช่องโหว่ตัวหนึ่งนะครับ น่าสนใจดีนะครับ เป็นเป็นช่องโหว่ที่เกิดขึ้นบนโปรแกรมที่ชื่อว่า Putty นะครับ Putty เนี่ยเป็นโปรแกรมทำ Secure Shell นะครับบน Windows นะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยทำอะไรได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ Putty เนี่ยเป็นลักษณะของโครงการ Open Source ที่มีการเอาไปพัฒนาต่อเป็นส่วนอื่นเยอะพอสมควร นะครับ ในข่าวเนี่ยนะฮะในในข่าวที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะพูดถึงว่าเฮ้ยตัว Putty Secure Shell Client เนี่ยนะครับ มีจุดอ่อนที่สามารถทำให้สามใครสักคนนึงเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะดึงนะครับ private key ของเราได้ นะครับก็ฟังดูค่อนข้างน่าน่าตกใจนะเพราะ private key นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากในกระบวนการเข้ารหัสใช่ไหมครับในกระบวนการเข้ารหัส มันมี public key private key อย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเอา private key ไปได้นี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลย คำถามแรกที่ผม สนใจขึ้นมาก็คือว่า เอ้ยมันเป็นฝั่ง client แล้วยังไงบางทีอาจจะเราจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติ private key ฝั่งเซิร์ฟเวอร์มันจะดูนั่นกว่าแต่คราวนี้คือเป็นฝั่ง client นะก็จะมีคำถามว่ามันเกิดขึ้นในขบวนการไหน นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็คือ fix ทั้งหมดเนี่ยออกมาแล้วนะครับ fix ทั้งหมดออกมาแล้วมี ซี วี อี เรียบร้อยนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยมันมีมีความต้องการพื้นฐานหลายอย่างเหมือนกันนะในการที่มันจะสามารถทำได้ก็คือว่ามันจะต้องรวบรวมข้อมูลนะครับประมาณ หกสิบ ตัวอย่างเนี่ยนะครับพอเป็น หกสิบ ตัวอย่างเนี่ยมันจะมีโอกาสในการ ดึงเอา private key ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้เจ้า Putty เองเนี่ยนะครับเมื่อก่อนผมก็ใช้บ่อยนะครับเวลาบางทีถ้าเกิดเราอยู่บน Linux บน Windows เอ้ยบน Linux บน Mac เราก็ไม่ค่อยมีปัญหานะมันมี Secure Shell อยู่แล้วแต่ Windows ไม่มีใช่ไหมครับ เราก็จะต้องลง Putty for Windows เนี่ยแหละ นะครับแล้วก็ตัวมันเองอย่างที่เรียนนะครับมันเองเนี่ยเป็น Open Source Terminal Emulator แล้วมันก็มีลักษณะของ คือเมื่อก่อนจริงๆหลักๆก็ใช้เป็น ตัว Serial Console นะนะแล้วก็เริ่มใช้เป็น Secure Shell อะไรพวกนี้มันจะมี Service ขึ้นมานะครับในการทำนะครับมีทำสามารถทำพวก เอส ซี พี Secure Copy ได้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจุดอ่อนโดยโดยภาพรวมตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่ กลไกการเข้ารหัสวิธีหนึ่งแบบหนึ่งที่มันใช้เนี่ยนะครับ มันมีการ เลือกค่านะครับที่ที่ที่คือเรามี key length เรามีไอตัวที่ไป pad อะไรเท่าไหร่ก็ตามแต่มันเป็นมันทำมันดันไป pad ด้วยค่าเป็นศูนย์ นะครับทำให้มันมีโอกาสนะครับที่เขาจะสามารถ ใช้วิธีในการที่จะ reverse แล้วก็ดึงเอา private key ออกมาได้นะครับ ในนี้นะครับคุณคุณมาคัสเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่อธิบาย นะครับ ก็ก็ patch ก็ออกมาแล้วนะครับก็ patch ก็ออกมาแล้วที่น่าสนใจก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ Putty อย่างเดียวนะครับตัว Putty เนี่ยเขาก็มีเวอร์ชันที่เขาอัปเดตนะครับในนี้เขาก็พูดถึงนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า ศูนย์จุดหก ถ้าเกิดเราใช้ ศูนย์จุดหกแปด ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เนี่ยนะครับต้องต้องระวังจริงๆเรื่อง Putty ตัวเจ้า Putty เนี่ยนะเมื่อก่อนมันดังมากถึงขนาดที่ว่าเคยมีเพจที่ทำซอฟต์แวร์ ปลอมนะครับ ก็คือเราเราเข้าไปโหลดเนี่ยเราจะได้ตัวปลอมไปมี malware เรียบร้อยนะครับ คิดดูแล้วกันนะเดี๋ยวนี้คนคงใช้จาก Linux จากอะไรซะเยอะมั้งนะฮะไอ้เจ้า PuTTY เนี่ยนะครับที่น่าสนใจคือมันไปอยู่อย่าง FileZilla ที่เรารู้จักดีๆ นั่นที่ทำใช้ในการทำพวกดาวน์โหลดไฟล์ FileZilla WinSCP นะครับไอ้ ไอ้เจ้า Tortoise เนี่ยนะครับไอ้เจ้าเต่าเนี่ยนะครับก็เป็นใช้ base จาก PuTTY เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคือมันมันไม่ได้แค่เป็นที่ PuTTY แหละนะครับมันจะต้องมีการไปไปอัปเดตด้วย ทีนี้เนี่ยถามว่ามันเกิดในขั้นตอนไหนนะในเพจเนี่ยเขาก็อธิบายอีกเพจหนึ่งนะครับเขาก็อธิบายถึงกระบวนการ นะคือกระบวนการตรงนี้มันเกิดขึ้นในในตอนที่ เจ้า PuTTY มัน generate key ขึ้นมา generate private key ขึ้นมานะครับพอมัน generate private key ขึ้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือมันมันถามว่ามัน generate private key ยังไงสมมติตรงตรงกราฟเนี่ยชาไอชาร์ตนี่เขาก็อธิบายถึงเรื่องของ การทำงานของ เอส เอส เอช นะครับ Secure Shell นะครับก็คือว่าตอนที่มัน negotiate กันเนี่ยนะครับโปรโตคอลปกติตอนที่มัน negotiate ที่ผมมีน่าจะมีรูป negotiate อ่าตอนที่มัน negotiate เนี่ยมันมีขั้นตอนหลายอย่างนะครับมันจะมีการคุยกันประมาณว่า สวัสดีครับ นะครับผม จะขอใช้ เอส เอส เอช อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูว่าคุณ support วิธีไหนกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับพอมันตกลงกันได้มันก็มีการทำขั้นตอนการทำ key exchange นะซึ่งใน key exchange เนี่ยนะครับมันก็จะมี private key นะครับกับ public key ของฝั่ง client นะครับแล้วก็ negotiate กันเข้ารหัสส่งกันไปส่งกันมา พอได้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น share key นะแล้วใช้ share key เนี่ยในการคุยกันนะเพราะจะเห็นว่าจริงๆในกระบวนการที่มันคุยกันเนี่ยนะครับมันจะมีการเอา private มัน PuTTY เนี่ยต้องมีการ gen private key ของตัวเองด้วยนะครับเพราะนั้นคือถ้าเกิดคุณ gen ขึ้นมาแล้วคุณใช้ไอ้โปรโตคอลวิธีการเข้ารหัสที่มีจุดอ่อนตัวนั้นเนี่ยก็จะเสร็จนะก็จะมีความเสี่ยงสูงมากนะครับในในอีเมลเนี่ยนะครับที่เขาต้นเรื่องที่เขาอธิบายเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายให้เห็นว่าเอ้ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันไหนนะครับอันนี้เขาบอกว่า เขาจะบอกว่า เก้า บิต the first เก้า bit ไนน์ bit of each E C D S A เนี่ยนะครับเป็นศูนย์นะครับมันก็เลยทำให้เออมันมีความความมีโอกาสที่ใช้วิธีในการถอดได้เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติคุณมีสามสิบหก signature เนี่ยเอ้ยหกสิบ signature เนี่ยนะครับคุณจะสามารถถอดเอา key มาได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของ impact นะครับที่เขาบอกว่าเป็น impact เนี่ย ไอ โอกาสที่จะดึง key ตัวอย่างนะหรือข้อมูลตัวอย่างเพื่อไปแกะหา private key เนี่ยไม่ง่าย หกสิบ ตัวอย่าง แปลว่า อย่าลืมว่าเราจะขโมย key ของฝั่ง client นะครับการที่เราจะขโมย key ของฝั่ง client เนี่ยก็แปลว่าเราจะต้อง compromise host สักตัวหนึ่งไว้นะครับเพื่อจะให้เขา secure shell เข้ามา แล้วเราจะต้องเก็บตัวอย่างตรงนั้นเนี่ยประมาณ หกสิบ ตัวอย่าง เพื่อจะไปแกะหา private key ของ client ไม่ใช่ private key ของ server นะเป็น private key ของ client นะซึ่งตรงนี้ก็คือแปลว่า server เนี่ยถูก compromise ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็คือ ในในความดูความอันตรายจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่เขาบอกที่น่าสนใจก็คือว่าอ้าวแต่มันจะมีลักษณะบางอย่างนะนะก็คือไอ key พวกนี้ข้อมูลพวกนี้มันอยู่บน GitHub นะครับเวลาอาจจะมีการเอาใช้ในการทรายอะไรบางอย่างบน GitHub นะเพราะงั้นเราไม่จำเป็นที่ต้อง compromise server ก็ได้ เราไป harvest เอา data จากพวก Git มา แต่นี้ในความเป็นจริงก็จะยากขึ้นนะแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้อง compromise host นะไม่จำเป็นต้องมีการตั้ง rogue server อะไรขึ้นมานะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะนั่นคือจริง ๆ แล้วเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็น เทคนิคที่น่าจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็คือไป harvest ข้อมูลมาใช่ไหมพอได้ข้อมูลมาก็ลองมาพยายามถอด นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะได้ไปก็คือคุณก็จะได้ตัว private key นะครับของฝั่ง client ซึ่งไอ้ private key ของฝั่ง client เนี่ยแน่นอนนะครับอพอได้ private key ไปปุ๊บ คราวนี้คุณก็จะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นนะ แต่แต่ตัวนี้ผมมองว่าอย่างหนึ่งมันคงต้องเป็น เคสที่ค่อนข้างเอ่อเรียกว่าไงดี target อะนะต้องมุ่งเป้าเลยว่าจะเอาของคนนี้จะอะไรของคนนี้นะเราถึงจะตามไปได้ว่าคนนี้เขาใช้ Git ที่ไหนนะคนนี้เขามีโปรเจกต์อะไรบ้าง หรือว่าต้องตั้ง rogue นะครับตัว Secure Shell Server มาแอบเก็บข้อมูลของเขาอะไรประมาณนั้น มันมันไม่ง่ายนะครับ แต่ก็คือที่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าเฮ้ยการ implement ในเรื่องของโปรโตคอลพวกนี้นะเรื่องของ cryptography protocol เนี่ยมันมันพลาดกันได้เหมือนกันนะ แล้วแถมไอ้ตัวนี้มันเป็นเอ่อ เรียกว่ายังไงเวอร์ชันที่มันมันโดนมันก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ศูนย์จุดหกแปด นะถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็คือ น่าสนใจที่ว่าเฮ้ยตรงนี้มันมันยังไม่มีใครเจอนะครับมันแต่ก็สุดท้ายก็มีคนเจอจนได้แหละนั่นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับการ implement นะครับก็ต้องต้องระวังนะครับ ก็โดยภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ปัญหาเจ้าตัวนี้ก็ยังน่าจะยังไม่ถึงกับเป็นแบบโลกแตกนะหรือไม่ใช่ปัญหาว่าตอนนี้ PuTTY ไม่ secure แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็คือข้อข้อควรระวังคือหนึ่งไอ้เจ้า PuTTY เนี่ยนะครับเวลาถ้าเกิดเราใช้มันเองตัว PuTTY เอง PuTTY gen เองในการ gen key ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ให้ระวังไว้ถ้าเป็นเวอร์ชันนั้นเป็นไปได้ที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือให้ gen key ใหม่หมดเลยดีกว่า อัปเกรดอัปเกรด PuTTY ก่อนแล้วก็ gen key ใหม่ไป revoke key เดิมทั้งหมดแล้วก็ gen key ใหม่ทั้งหมด นะครับ ข้อสองที่ต้อง concern ก็คือว่าเฮ้ยไอ้ module library ของ PuTTY เนี่ยมันอยู่ในหลาย product นะมันไม่ได้เป็นแค่ PuTTY เท่านั้นนะครับมันอยู่ในพวกอะไรนะ FileZilla มันอยู่ใน WinSCP นะครับมันอยู่ใน TortoiseGit นะครับแล้วก็ วี พี เอ็น เอส วี เอ็น อีกนะครับมันอยู่ในหลายที่มากๆ ต้องระวังต้องตามไปอัปเดตนะตามไปหาเพจพวกนั้นในการอัปเดตด้วย นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายที่ผมว่า อย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะเราปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเป็นเราเป็น dev เนี่ยนะครับเราเราจะ track นะเราเราจะรู้ไหมว่าเราเอา key นี้ไปใช้ที่ไหนบ้างอะไรประมาณนั้นนะนะครับเพราะนั้นคือ ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคย run นะผมก็เคยทำเคย generate key จากตรง PuTTY นี่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ ลองลองดูนะครับลองลองลองเอาตัวนี้มาลองรีวิวดูแต่ปัญหาไม่ได้ไม่ได้ไอถึงขนาดโลกแตกนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องมาดูนะอย่างแรกเลยก็ดูว่าให้มันมี PuTTY run อยู่ในเครื่องไหนบ้างหรือเปล่านะครับแล้วมันมีการใช้ PuTTYgen ไหมมีการเอา key ไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ